ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ตอบแทนคุณพ่อแม่ ด้วยการชวนพ่อแม่ทำบุญ นี่แหละคือที่สุดแห่งบุญ อันน่าจะส่งผลไปถึงชาติหน้า บิดามารดาเป็นบุพการี คือผู้ที่กระทำอุปการะแก่บุตรมาก่อน เป็นผู้ที่เอาใจใส่เลี้ยงดูบุตรให้เจริญเติบโตอย่างปลอดภัย โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ท่านเป็นผู้ที่พร่ำสอนให้บุตรออกจากความชั่วแล้วให้ตั้งอยู่ในความดี สอนให้รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำพร้อมทั้งให้ศึกษาศิลปวิทยา วิชาชีพต่างๆ เพื่อให้บุตรมีความรู้ติดตัว อันน่าจะเป็นบ่อเกิดแห่งการงานประการต่างๆ ซึ่งทำให้ชีวิตของบุตรดำเนินไปด้วยความไม่เดือดร้อน ในภายภาคหน้า นี่คือพระคุณของท่าน ซึ่งนำมากล่าวเป็นบางส่วน เพราะแท้ที่จริงแล้ว พระคุณของท่านทั้งสองนั้นมีมากมาย อันไม่สามารถพรรณนาให้หมดสิ้นได้ และคำสอนทางพระพุทธศาสนา พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแสดงถึง พระคุณที่มารดาบิดามีต่อบุตรไว้มากมาย และเป็นบุคคลที่บุตรจะตอบแทนพระคุณท่านอย่างสมบูรณ์ นั้นเป็นไปได้ยาก เพราะท่านทั้งสองมีพระคุณต่อบุตรเป็นอย่างมาก เป็นผู้ที่มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้ให้แก่บุตรทั้งหลาย และการตอบแทนพระคุณท่านอย่างสูงสุด คือให้ท่านทั้งสอง ดำรงตั้งมั่นในศรัทธา ศีล จาคะ และปัญญา เมื่อเป็นเช่นนี้ สำหรับบุตรธิดาทุกคนแล้ว ทุกๆวันจึงเป็นโอกาสของการทำความดี ไม่จำกัดเฉพาะวันใดวันหนึ่งเท่านั้น ควรน้อมระลึกถึงพระคุณของท่าน และการกระทำตอบแทน ปกติแล้ว แม่มักจะเป็นฝ่ายชี้ชวนให้ลูกปฏิบัติธรรม แต่ก็มีแม่หรือบุพการีไม่น้อยที่ปฏิเสธ หรือไม่สนใจการปฏิบัติภาวนาเลย เพราะห่วงเรื่องการหาเลี้ยงชีพ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การตอบแทนบุญคุณบิดามารดาที่ดีที่สุด คือหากท่านไม่มีศรัทธา ก็ให้ท่านมีศรัทธา หากไม่มีศีล ก็ทำให้ท่านมีศีล เพราะหากไม่มีอริยทรัพย์ติดตัว เมื่อตายจากภพนี้ไปแล้ว ชีวิตก็จะตกต่ำยิ่งขึ้น เพราะตอนมีชีวิตอยู่ไม่ขวัญไขว ดังมีเรื่องราวแม่ลูกคู่หนึ่งได้สนทนากัน เพื่อให้ผู้มีปัญหาแบบนี้มีแนวทางในการสนทนา เพื่อเปิดปัญญาให้บุพการี คุณแม่ร้องบอกลูก ไปภาวนาอีกแล้ว เสียงานเสียการ ไปแล้วจะเอาอะไรกิน บ้านต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อ ไปแล้วจะได้อะไรขึ้นมา ลูกชายใจบุญได้ตอบรับไป แม่ครับ คือถึงผมจะไปภาวนายังไง ผมก็ไม่ได้ละเลยในภาระต่างๆ แค่แบ่งเวลาให้สมดุลเท่านั้น การไปภาวนาก็เพื่อทำจิตเกิดสมาธิและปัญญา ความคิดในการทำงานก็จะดีและคมขึ้นมาด้วย ดีกว่าหมกมุ่นอยู่กับการทำงานทุกวัน ปล่อยให้สมองตีบตัน นอกจากจะได้เพิ่มความสามารถในการทำงานแล้ว ก็ยังได้เพิ่มบุญบารมีไว้เกื้อหนุนชีวิต คนเราหากปล่อยให้บุญหมด ไม่มีอะไรหนุนชีวิตแล้ว ชีวิตจะเจริญยาก และเวลาวิบากกรรมเล่นงาน ก็จะล่มจมได้ง่ายๆนะครับแม่ ฝ่ายแม่ได้ยินจึงตอบว่า บุญจะหนุนได้ยังไงก็แล้วแต่ แต่เงินต่างหากนะลูก ที่ทำให้สุขสบายได้ ลูกชายได้กล่าวตอบไปว่า ก็จริงนะครับแม่ เงินทำให้สุขสบายได้จริง แต่ที่เราไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง ต้องทำงานหนัก ก็เพราะไม่ได้ทำทานด้วยจิตศรัทธาไว้ไงครับแม่ หากในอดีตชาติ เราไม่เคยแบ่งปันทรัพย์ให้แก่ใคร เพื่อความดีงามของผู้อื่น ผลกรรมก็ทำให้เกิดมาเป็นคนอัตคัดในทรัพย์ คนที่ทำทานแต่อดีตไว้มาก ทำให้เขาเกิดมามีทรัพย์ เป็นฐานบุญรออยู่ และยิ่งหากรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาด้วยแล้ว ชีวิตก็จะยิ่งดีงาม อย่างมีเรื่องเล่าจากสมัยพุทธกาลว่า มีชายเข็ญใจคนหนึ่ง เขายากจนมากที่สุดกว่าใครในเมือง เขากำลังเดินทางจะไปทำนา เมื่อเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินผ่านมา ด้วยอาการสงบ เขาเกิดศรัทธาและก็คิดว่า ที่เขาจนขนาดมีแค่ข้าวกินแต่ละมื้อเท่านั้น คงเป็นเพราะในอดีตชาติ เขาไม่ได้ให้ทานกับใครเลย เขานึกสะท้อนใจในบุพกรรมของตน ด้วยความเลื่อมใสในพระปัจเจก เขาเลยตัดสินใจถวายข้าว ที่เตรียมมาสำหรับตนถวายท่าน ขณะที่กำลังเอาข้าวหย่อนลงในก้นบาตร เขาอธิษฐานว่าด้วยอานิสงส์แห่งทานนี้ ขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้า ถวายแล้วเขาก็มีจิตเบิกบาน พระปัจเจกพุทธเจ้าก็อวยพรให้เขาสมปรารถนาด้วย อานิสงส์นี้ทำให้ชาติต่อมา เขาเกิดเป็นพระเจ้าอนุรุทธที่มีพระมารดารักมาก อยากได้อะไรก็จะหาให้เจ้าชายทุกอย่าง เป็นไปตามที่เคยอธิษฐานไว้ เมื่อลูกชายเล่าจบ คุณแม่ได้มองหน้า ยิ้มแล้วพูดว่า เรื่องเล่าของลูกสนุกดีนะ แต่โอ้โห แค่ใส่บาตรด้วยข้าวก้อนเดียว เกิดชาติหน้าได้เป็นเจ้าชายเลยหรือ แล้วที่แม่ตักบาตรมาตั้งนาน ทำไมไม่รวยสักที ลูกเลยบอกแม่ว่า แม่ครับ เรื่องนี้มีปัจจัยหรือแรงหนุนต่างๆ คืออาจารย์วิปัสสนาของผมท่านสอนอธิบายไว้ว่า เหตุที่ถวายข้าวก้อนเดียว แล้วได้เกิดเป็นเจ้าชายก็เพราะว่า หนึ่ง ชายผู้นี้เขาพบเนื้อนาบุญที่สูงส่งมาก คือพระปัจเจกพุทธเจ้า สอง ชายผู้นี้เขาทำด้วยจิตศรัทธาจริงๆ เขาทำเพราะเห็นความผิดพลาดของตน แล้วทรัพย์เดียวที่เขามีทั้งชีวิต คือข้าวก้อนนั้นที่ใช้ยังชีพ สำหรับคนธรรมดาก็ยังมีทรัพย์ต่างๆมากมาย แต่สำหรับเขานั้นคือที่สุดและเขาก็ได้สละสิ่งที่เขามี ด้วยการคลายความยึดมั่นถือมั่นอย่างแท้จริง จึงเกิดเป็นอานิสงส์มากมาย สาม ตอนอธิษฐาน เขาไม่ได้อธิษฐานด้วยความโลภ หากดูผิวเผิน การอธิษฐานว่า ขอคำว่าไม่มีจงอย่าบังเกิดแด่ข้าพเจ้า เราอาจคิดว่าดูจะโลภไปไหม แต่เขาอธิษฐานด้วยจิตที่เห็นโทษภัยของการไม่ให้ทาน จิตขณะนั้นเขาเห็นธรรมครับแม่ เขาเห็นโทษภัยของความตระหนี่และความยึดมั่นถือมั่น ด้วยจิตที่เห็นโทษและเห็นธรรม เขาจึงอธิษฐานอย่างแน่วแน่ ด้วยปัจจัยทุกอย่างประกอบกัน จึงส่งผลให้เกิดอานิสงส์สูงมาก เกิดชาติต่อไป เขาเลยได้เป็นเจ้าชาย และต่อมาก็ได้บวชจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วย ท่านอาจารย์สอนว่าไปอธิษฐานแบบนั้นไม่ได้นะครับแม่ เพราะหากอธิษฐานด้วยจิตโลภในบุญ ก็จะเกิดเป็นตัณหา จะดึงกระแสบุญไปมาก คนในยุคปัจจุบันที่ทำบุญกัน เรามักจะทำบุญตามประเพณี ทำบุญเพื่อหวังผลในบุญ ในแบบการลงทุน ไม่ได้ทำด้วยจิตศรัทธา หรือเพื่อสละคืน ทำให้ทำบุญแล้วได้อานิสงส์น้อย พระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง ท่านยังเล่าเลยว่า ยายคนหนึ่งใส่บาตรแล้ว แต่กลับไปเกิดในอบายภูมิ เพราะได้แต่ทำบุญตามประเพณี ไม่มีจิตศรัทธาอย่างแท้จริง แม่ได้ฟัง เลยบอกลูกไป อ้าว แล้วอย่างนี้ จะทำยังไงให้ทำบุญ แล้วได้บุญแบบนั้นบ้างล่ะ ลูกได้บอกแม่ไป ก็ต้องเริ่มที่การชำระจิตให้บริสุทธิ์ก่อนครับแม่ หากจิตยังถูกปกคลุมด้วยกิเลส การทำกุศลก็จะไม่ได้ผลเต็มที่ และที่สำคัญต้องรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ จะทำให้จิตมีพลังและอานิสงส์ที่จะสูงขึ้นด้วย แม่เลยบอกลูกไป แล้วแม่จะรักษาศีลได้อย่างไร แม่ไม่เห็นใครจะรักษาศีลได้เลย เห็นออกจากวัดเสร็จก็กินเหล้าเมายา โกหกกันเป็นนิจ ใครๆเขาก็ทำกัน รักษาศีลเข้มเข้า เขาก็เยาะว่าบ้าบอ เพี้ยนไปแล้ว แม่ไม่อยากให้ใครเขามองว่าเราสุดโง่ ลูกชายยังคงพยายามชี้เหตุผลให้คุณแม่ฟัง แล้วบอกไปว่า แม่ครับ การรักษาศีลนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ใครที่กล่าวหาว่าผู้รักษาศีลเป็นคนสุดโง่ นี่ก็เพราะกรรมของเขาละสิครับแม่ เป็นกรรมประมาทด้วย แม่เห็นไหมครับว่า คนที่เขาสวย ผิวพรรณงาม เกิดมาก็มีฐานะดีแล้ว นั่นก็เพราะอดีตชาติของเขา เคยได้รักษาศีลห้าและศีลแปด แล้วเขาก็ทำทานเกื้อหนุนผู้อื่น แต่ละคนเกิดมาสูง ต่ำ ดี เลว จน รวย ต่างกันตั้งแต่ฐานะตอนเกิด ก็เพราะฐานบุญที่เขาสะสมมา พอมาชาตินี้ เขาทำดี ก็ยิ่งทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น แต่หากทำชั่วและคบคนชั่วเป็นมิตร ก็จะสะสมอกุศลกรรม ทำให้ชีวิตในภายหน้าตกต่ำ วนเวียนอยู่ในวัฏจักรสังขารแบบนี้ นอกจากจะชำระจิต ประหารกิเลสให้หมดสิ้นได้ ก็ไม่ต้องเวียนกลับมาเกิดอีก พระพุทธองค์จึงจำแนกคนไว้สี่ประเภทครับแม่ คือมามืดไปมืด มามืดไปสว่าง มาสว่างไปมืด และมาสว่างไปสว่าง ใครอยากไปมืดก็เรื่องของเขานะครับแม่ แต่เราไปสว่างกันเถอะครับ เรากลับไปแก้ไขกรรมในอดีตไม่ได้ แต่เราทำกรรมใหม่ให้ดี เพื่อสร้างฐานบุญได้ อีกทั้งการปฏิบัติภาวนายังช่วยลดทอนกรรมวิบากได้ด้วย สมเด็จพระสังฆราช พระญาณสังวร ก็ทรงสอนไว้ว่าบุญเป็นเหมือนเท้า พาเราวิ่งหนีกรรม การนั่งสมาธิและวิปัสสนานี้ เป็นบุญสูงที่สุดในพระพุทธศาสนา การไปภาวนาแค่ไปชั่วครู่ ไปเคี่ยวกำจิต เหมือนนักกีฬาไปเก็บตัว พอฝึกซ้อมจนจิตมีพลังขึ้นมา ต่อไปก็ปฏิบัติต่อเนื่องที่บ้านได้ คุณแม่เลยถามต่อไปว่า นั่งฝึกอยู่ที่บ้านไม่ได้หรือ ทำไมต้องไปที่วัด หรือธรรมสถาน กลับจากที่ทำงานแล้วก็ค่อยนั่ง จะได้ไม่ทิ้งงานหรือเสียเงินเสียทอง ลูกชายได้บอกแม่ไป ไม่ได้ทิ้งงานแค่ลางานครับ แล้วเจ้านายก็อาจจะสนับสนุนด้วยซ้ำ เพราะหากไปปฏิบัติธรรมแล้ว จะทำให้เป็นคนมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ ทำงานได้ดีขึ้น อยากตอบแทนบริษัทและเจ้านายอย่างเต็มที่ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ การได้แต่ฝึกปฏิบัติธรรมด้วยตนเองที่บ้าน โดยไม่ไปเรียนรู้ที่วัดหรือธรรมสถาน ก็เพราะเขาไม่เข้าใจเรื่องกระแสพลังงาน อย่างที่ธรรมสถานที่ผมไป พลังธรรมสูงมาก อีกทั้งมีครูบาอาจารย์คอยสั่งสอนใกล้ชิด ทำให้เราตัดขาดจากโลกภายนอก ทำให้จิตไม่ถูกรบกวน และได้รับพลังงานเต็มที่ แต่นั่งอยู่ที่บ้านหรือ เดี๋ยวห้องข้างๆ ก็ดูทีวี นั่งแป๊บเดียว ใจก็ร้อนรนไปแชทไลน์ ใจไม่สงบ และไม่มีพลังธรรมหนุน ฝึกมานานก็ไม่มีทางก้าวหน้า มีสภาวะธรรมอะไร ก็ไปถามใครไม่ได้ คนที่อยากสร้างสมบุญบารมี จึงต้องมีเวลาไปปฏิบัติที่ธรรมสถานนะครับ ต้องมีครูบาอาจารย์จึงจะเจริญ แม่ได้ถามลูกว่า ก็ลูกไปมาแล้ว ทำไมต้องไปอีกล่ะ ไปครั้งเดียวก็พอไม่ใช่หรือ ลางานบ่อยๆ หยุดขายของบ่อยๆ เสียรายได้ไปนะลูก ลูกก็ได้ตอบแม่ไป แม่ครับ หยุดขายของเจ็ดวัน หรือหยุดงานเจ็ดวัน ไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นหรือจนลงเลย แค่รายได้พร่องไปนิดเดียว แต่การไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวันทำให้เราได้อริยทรัพย์ ที่เป็นบุญเกื้อหนุนไปยาวนาน ได้ถึงภพหน้าเลยนะครับ ที่ไปปีละครั้งหรือสองครั้ง ก็เพื่อให้จิตมีความก้าวหน้า คือที่ผมพูดมาทั้งหมดเพราะผมรักแม่ ผมอยากทดแทนบุญคุณแม่ ให้แม่มีอริยทรัพย์เป็นบุญติดตัว เปิดโอกาสให้ผมได้ตอบแทนบุญคุณแม่เถิดครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ผมได้สร้างบุญกุศลเช่นกัน ลูกชายชักชวนชี้นำแม่อยู่นานจนแม่ได้ตอบลูกไปว่า แม่คิดดูก่อนนะ หากจะลางานไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ อย่าลาบ่อยนัก เดี๋ยวบริษัทเขาจะไล่ออก ลูกดีใจที่แม่มีความเอนเอียงใจเข้าหาธรรมบ้างแล้ว จึงเอ่ยบอกแม่ไปว่า แค่คิดดูก่อน ผมก็ดีใจแล้วครับแม่ แม่อย่าคิดนานนะครับ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ผมรอได้ครับแม่ บริษัทเขาคงไม่ไล่ผมออกหรอกครับ เพราะผมยอมให้หักเงิน และผมจะไปชวนเจ้านายไปปฏิบัติด้วย จะได้ไม่มีคนไล่ผมออก ท่านผู้ฟังคะ จากเรื่องราวที่เล่าให้ฟังนั้น นับว่าเป็นบุญที่เราตอบแทนพระคุณพ่อแม่อย่างดีที่สุด ด้วยการชวนท่านไปทำบุญ อานิสงส์ที่มีต่อพ่อแม่ คือท่านจะได้มีโอกาสได้สะสมอริยทรัพย์ที่จะเป็นปัจจัยทำให้ท่านเวียนว่ายตายเกิดไปอย่างคนที่มีความสุขที่สุดก็จะหลุดพ้นทุกภัยจากการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างไม่เนิ่นช้า อานิสงส์ที่มีต่อเราก็จะเป็นอานิสงส์เช่นเดียวกันกับที่เราให้กับพ่อแม่ เราให้อะไรท่าน เราก็ได้สิ่งนั้น เราสามารถอ้างแรงบุญที่เราทำให้กับพ่อแม่นี้ ด้วยความกตัญญูกตเวที และอ้างความจริงใจที่ว่าเราจะมีความสุขยิ่ง ถ้าพ่อแม่เราได้พบทางสู่พระนิพพาน ขอบารมีพระพุทธเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพ ได้โปรดเป็นสักขีพยาน ในสัจจะวาจาของเรา และโปรดบันดาลให้พ่อแม่ของเราได้มีกำลัง และโอกาสที่จะปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ